ใหญ่กว่าหน้าน้องอีกอะ
ใช่ ใหญ่มาก เนื้อแน่นๆเน้นๆเลยอ่ะ มีนาว สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับโมกับจ๋อจุ้งอีกแล้วนะคะ กับช่องมีนาวนะคะ วันนี้นะคะ จะพาทุกคนนะคะมาเปิดกล่อง unbox กันอีกแล้วนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะจากร้าน Inter Crab นะคะ นี่เลย ชื่อร้านนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าข้างในนั้นนะคะเขาส่งอะไรมาให้โมนะคะ บอกเลยว่าข้างในยังร้อนๆอุ่นๆอยู่เลย พี่จุ้งนี่มันน่ะยุ่งตลอดเลย พี่โจจุ้งน่ะ โอ้ยยังไม่เห็น อ๋อเขามีถุงมือมาให้ด้วย Intercrab Thank you นะคะ นี่ก็เป็นการ์ดจากทางร้านนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วก็มีถุงมือแบบนี้ให้ด้วย ป้องกันความร้อนนะ
ป้องกันหนาม อันนี้เป็นถุงมือปอกทุเรียน
อ๋อ มันใช้ได้แค่ข้างขวานี่เขาถนัดข้างซ้าย นี่นะ โอ้โห ดีมากเลยนะ ยังร้อนๆอยู่เลย ก็ในกล่องเขาจะมีน้ำจิ้มมาให้ด้วยนะคะ เป็นน้ำจิ้มแบบ โห เฟรชมากเลยอ่ะ สีอ่ะ
น้องทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นนะ
นั่นนะสิ อันนี้น่าจะเป็น ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเปิดพร้อมทุกคนนะ มี2ชิ้นใหญ่ๆนะคะ 2ชิ้นยักษ์ๆเลยอ่ะ เปิดอันนี้ก่อนดีกว่าเนาะ ว้าว ปูอะไรคะ
โอ้ อาราโก้
เป็นปูอลาสก้านะคะ จากท้องทะเล อันดามัน <laughs> ไม่ใช่นะ โห ตัวใหญ่มากเลยอ่ะทุกคน มาดูอันนี้นะ อันนี้น่าจะเป็น lobster แน่เลย ห่อฟอยล์มาอย่างดีนะ นี่เลยเจ้ากุ้งมังกรเหรอ ไม่ใช่ lobster นะ โอ้ ร้อน จะกินยังไงเนี่ย ตัวใหญ่มาก นี่คือแบบอันนี้หางมันงออยู่นะ
ใหญ่กว่าหน้าน้องอีกอะ
ใช่ ใหญ่มาก ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปจัดจานกันแล้วก็มานั่งกินกันเลยค่ะทุกคน ไม่ไหวแล้ว อยากกินมากเลย มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มกันก่อนนะคะ เราจะมาผสม mix and match อันนี้เป็นน้ำจิ้มเขียวของทางร้านนะคะ แบบสีสวยมากเลยอะ เดี๋ยวโมจะทำการเทใส่ถ้วยนะ แล้วเราก็จะเพิ่มความจี๊ดจ๊าดนะคะพริกสับนะ แล้วก็กระเทียมสับ ไป แล้วเราก็คนนะคะ เพื่อความเจ้มจนนะคะ แล้วก็จี๊ดจ๊าด น้ำลายแตก แซ่บมากอ่ะ ว้าว กินแค่นี้เหรอเธออ่ะเอา
อ่ะ โอ้ แค่น้ำจิ้มก็อร่อยละ
เกินไป
นั่นแหละจานน้อง
หน้ากากปู
กินยังไงล่ะทีเนี้ย
จะกินอย่างไหนนะทีนี้ทุกคนมันต้องมีกรรไกรนะ
คือน้องอ่ะถนัดซ้าย
เขาอะถนัดซ้ายไงแล้วถุงมือมันสำหรับคนใส่ ถนัดขวา โอ้ย
<laughs> เอาที่น้องถนัดอ่ะ ได้แล้วเหรอ
มาแล้วจ้า ยังไงดี ซีฟู้ดข้นๆของเรานะคะ กับขาปูอลาสก้านะคะ เนื้อแน่นๆเน้นๆเลยอ่ะ ขอมอบคำนี้ให้กับเพื่อนๆทุกคนค่ะ อร่อย สวรรค์หมดคำบรรยาย <laughs> มาจะมากุ้งมังกรบ้างนะทุกคนนะ จะแกะยังไงเนี่ย เฮือ
อะไรกันเนี่ย กัดเลยไหม
กัดเลย มาทุกคน ฮันลุ้นไปพร้อมๆกัน ดูควันดิ พร้อมแบบมันเลยนะ มาทุกคน คำนี้ก็อยากให้ทุกคนอีกอะ
โอ้โห
อร่อย เนื้อเด้งหวานฉ่ำมากๆ สดมาก ว้าว กินแบบพร้อมมันเลยอะ และนี่ก็คือทั้งหมดจากร้าน Inter Crab นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะก็ไปสั่งได้ที่ Instagram นะคะ ชื่อร้านว่า Inter Crab ได้เลยจ้า เดี๋ยวให้นิวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ
น้อง เขาเพิ่งส่งไลน์มาบอกว่าจริงๆแล้วไอ้เนี้ย มันเป็นล็อบสเตอร์แต่ว่าเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ของล็อบสเตอร์ไม่ใช่กุ้งมังกร
อ้าวเหรอ
เออ มามามาให้เขากินได้แล้ว
มาสิคะ
ก็คือเอาไปแกะทุเรียนได้เนาะ โอ้ย
เขาทำให้ไหม
ขอทำเอง
โอ้
น้องก็กินไปชี่ไม่ต้องมาสนใจเขาหรอกโอ้ยนี่ตรงนี้ก็เนื้อเหรอ
ตรงข้อมันน่ะเนื้อหมดเลยนะ
ไหนขอชิม เป็นบุญปากหน่อยสิ
โอ้ยบุญปาก
นี่ไง
ทุกคน
ฉลองครบรอบเลยอันเนี้ยของจริงฉลองครบรอบ5 ปี หืมพระเจ้า อร่อยจนเหลือจะเชื่อเลยอ่ะ
เนื้อปูหวานมาก สดมาก
หืม สุดยอดไปเลย เออแต่ก็รู้สึกเลยนะว่าแบบ สดอ่ะ
สดดิ มาแบบเนี้ย ทุกคน ขาใหญ่กว่าแขนโมอีก แซ่บ มันจะกินเหมือนปูปกติไม่ได้ <laughs> เพราะว่ามันใหญ่มาก
ใช่มันต้องตัดจริงด้วย
ก็เขาบอกแล้วมันไม่ได้มาหักปอปอนะ ว้าว ปติปติคำนี้ของปติล่ะคะ
ของเขาครับน้องอยากจะได้ปะล่ะ
ไม่เขาทำเอง
คนที่กินไม่อร่อยก็คือคนที่แพ้อาหารทะเลแล้วล่ะ จริง หืม หืม พระเจ้า
เนื้อเยอะมาก
แล้วมันแบบเต็มปากเต็มคำแบบ ฉ่ำฉ่ำเนื้อปูน้ำทะเลอ่ะ
เนี่ยตรงข้อนะทุกคน ดูดิป๊าป๊าดู ฟินมากอ่ะ เนื้อเยอะแบบ ในแบบป้องๆมันอ่ะ มันเป็นแบบหัวหน้าเผ่าท้องทะเลของจริง เกินไป รสชาติ
บอกเลยว่าซีฟู้ดอะอร่อยมากเป็นซีฟู้ดที่เขาชอบอะ
ใช่
แบบเนี้ย
ครบรส แล้วก็คือมะนาวแท้อะ
โหเนื้อ ควักกินก็ได้แล้วนะเนี่ย ไหนดูกุ้งดิโห
ดีดู
เนื้อกุ้งนี่แบบยังกับเนื้อปู
พร้อมกันเลยอ่ะ
ชน อืม
น้ำจิ้มคือแบบ ยังเขามีน้ำจิ้มโชยุมาให้ด้วยนะ ถ้าใครแบบ อยากจะเปลี่ยนรสชาติเนาะ
ดีอ่ะ แต่มันคนละรสกับปูแบบชัดเลยนะ อร่อยอ่ะ วิร้อน
แล้วขาปูใหญ่มากอะโมถ้าให้กินคนเดียวอ่ะโมไม่หมดแน่นอนอ่ะ เนื้อมันเยอะมาก ด้วย กินไม่ค่อยจะชำนาญเท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่านานๆโมกับนิวได้กินทีนะ
โอ้ยถ้ากินบ่อยก็เป็นสุลต่านแล้ว
มันแข็ง สุลต่านคืออะไรเหรอ
สุลต่านก็คือคนรวยไง
อ๋อ
อร่อยมาก น้ำตาจะไหล
ทำไมมันมีหนามเยอะจัง
เอาไว้กันคนอย่างเธอกินน่ะ
เนื้อเน้นๆ
ดีนะเมื่อวานเธอซื้อกรรไกรมาถ้าไม่มีกรรไกรทำไง
ต้องลงไปซื้อเซเว่น ว้าวป๊อปตีอะไรเนี่ยกล้ามเหรอ
ใช่
นี่เขาทำไม
อ่ะเธอกินเลยกล้ามอ่ะเพราะว่าเราควร หักขามันออกให้หมดเนาะ ถูกไหม
นี่
โห เอาเลยเธอเลย
ให้ตีอ่ะ
ไม่ให้เธอ
นี่กล้ามมันนะทุกคน อะไรคูซีนเลยอะ
แปลว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
อร่อยมากอ่ะ
อร่อยกว่าปูธรรมดา
อืม แล้วมันไม่ได้หาง่าย
เขาลองอันนี้สิ
ได้บ่อยๆเนาะ
ใช่ อืม
ชอบปูมาก กุ้งก็ชอบ ดูสิ เขาแกะกุ้งออกมาทั้งตัวสิ
โหถ้ามีส้มตำแกล้มนะ
โหแค่นี้ก็ไม่มีที่จะวางแล้วเออ
แต่เขาชอบ ซีฟู้ดมากเลยอ่ะมันแบบ สุดยอดอ่ะ
ลงตัว
อืม เดี๋ยวเขาต้องเปลี่ยนแบบ บอย อุ้ยอะไรกันเนี่ยตัวมันใหญ่มากเลยเนาะ
ใช่ใหญ่แน่นมากอ่ะ ดูสิ
อืม กัดเลย
อืม มาทุกคน <laughs> คำใหญ่มาก อืม ดีมากอ่ะ เนื้อแบบเป็นรอนๆเลยอ่ะตีชอบกินปูเหรอ
กุ้งก็ชอบ ชอบหมดอ่ะ
ไม่ชอบเขาไหม
ชอบครับ
อ้าวไม่รักเหรอ
รักด้วยครับ
โอ้ย
อุ้ย เนี่ย เธอจริงๆมันแกะตามล็อกมันก็ดึงออกได้แล้วนะอ่ะ
ให้เขาเหรอ
ครับ
ปูนี่แบบสุดยอด
น้อง
อืม
แล้วเราไปแกะแบบนั้นตั้งนาน เนี่ย
เหรอ
นี่
ว้าว
โอ้โห ใช้กรรไกรกัดอะตัดตั้งทำไมตั้งนาน
เขาไม่รู้อ่ะ มีหนามออกมาด้วย
ไม่ใช่หนามอันนี้มันเป็นหนามแบบอ่อนๆแล้ว
อืม
อ่ะให้ โห มัวแต่ไปนั่งตัดกันตั้งนาน
ขอบคุณค่ะ เขาทำไม่เป็นนี่นา
มันไม่บอกเซียนิวอ่ะ
ไหนจะหมดแล้วด้วยหมดขายัง
หมดแล้ว โอ้โหแล้วเพิ่งมารู้ตอนจบไอ้เขาทำให้ดู มันทุกข้ออ่ะเราเอาข้อนี้ก่อน
ว้าวตีเก่งอ่ะ
อ่ะ โห เรานี่มันสกึมดอยกันจริงเลย
อ่อนด้อยประสบการณ์มาก
ต้องกินตรงนี้ก่อน
ดูสิ ฟินอ่ะ
ไม่ได้ละ <laughs> อันนี้ต้องตัด เฮ้ย ได้อยู่
ผสมกัน
นี่ไง
โหติ๊กเก่งอ่ะ
เออ อ๋อ มันตามข้อ มันแบบ มันเป็นเคล็ดลับอะ
อืม
เหมือนคนแกะทุเรียนอะใช่ไหม
อืม
โอ้แล้วเพิ่งมารู้ตอนจบ นั่งงมกันตั้งนาน อืม อร่อยอะ จำไว้มีรอบหน้านี่แกะเป็นละ แกะตามข้อเลยนะทุกคน กรอบแต่ว่าต้องใช้แรงเยอะอยู่อ่ะ
เพราะว่ามันตัวใหญ่
ใช่ อืม
ฟิน
เทพเจ้าอาหารทะเล
อร่อยมาก พอละอิ่มละ
เขาแบบประทับใจมากเลยนะ
อืม
กุ้งตัวบักเบ้ก ดู
คลิปนี้อาจจะแบบเลอะเทอะกันหน่อยนะทุกคน
อืม ป่ะ อืม
ฟินมากเลยคลิปนี้ โอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็ไปแล้วนะคะกับคลิป
อภิมหาเจ้าแห่งมหาสมุทร
lobster กับปูอลาสก้ายักษ์แห่งท้องทะเลนะคะจิ้มซีฟู้ดกับโชยุบอกเลยว่าอร่อยมากๆ
ใช่
แฮปปี้มาก
อร่อยมากจริง
แล้วก็ต้องขอขอบคุณทางร้าน Inter Crab อีกครั้งด้วยนะคะที่ส่งมาให้พวกเราได้ลิ้มลองกันเนาะ
ๆใช่
บอกเลยว่าฟินแล้วก็ประทับใจมากๆนะคะก็ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อนะคะใน IG หรือว่า Instagram ชื่อว่า Inter Crab ได้เลยนะคะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้โมกับนิวด้วยนะคะกับช่อง
กับช่องมีนาว
มีนาวนะคะไปแล้วค่ะคลิปนี้บ๊ายบาย
เนี่ยข้อเนี้ยก็ดึงได้อีก
ค่ะ
เป็นแล้วไงเลยขิง นี่ไงโอ้โหโอ้โหอ่ะ
โอ้ตีทำไมไม่เป็นตั้งแต่ตอนแรกจะได้เก็บไอ้นี่ได้
<laughs> ก็น้องอะเถียงเขาใช่ไหมน้องเป็นคนเถียงเขาว่ามันต้องตัดมันต้องตัด
ก็เขาไม่รู้น่ะ
แต่เขาอะชอบไปเห็นคนในโซเชียลอะเขาชอบเปาะแล้วก็ดึงเปาะแล้วก็ดึง
หรอ
แต่เธออะบอกเขาตอนแรกยังไงก็ต้องตัดต้องตัด
หรอ
อืม
ขอโทษค่ะ
กรรไกรไม่จำเป็นหรอกคลิปเนี้ยอ้าว
อ๋อให้ตีเลยเขาอิ่มแล้ว
เสร็จฉันติ
อิ่มมากอร่อยด้วย
อืม รับจ้างแกะปูแล้ว <laughs> ปูละปูอลาก้านะถ้าปูธรรมดามันทำไม่ได้ใช่ไหม
ปูนา
น้อยแกะอย่างเงี้ยปูนะ